สวัสดีวัยรุ่นเมากาวทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็ผมอีกแล้วนะฮะ Tbom Channel นะครับ วันนี้กับเกม FreeFire นะครับ วันนี้ก็จะมาตอบคำถามหรือว่าตอบประเด็นนะครับ เรื่องไม่ใช่ว่าประเด็นเดี๋ยวเขาเรียกว่าเซิร์ฟเบต้าใช่ไหมแล้วก็เซิร์ฟ Free Fire X อ่ะก็คืออันเดียวกันนั่นแหละนะครับ ทุกคนนะฮะรอบนี้จะมาละเอียดขึ้นนิดนึงนะครับ ใครที่แบบ อยากเล่นหรือว่าเล่นไม่ได้นะครับ ต้องฟังคลิปนี้ให้จบด้วยนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ถึง สี่หมื่น sub ตอนนี้น่าจะถึงแล้วแหละนะครับถ้าคลิปนี้ลงนะฮะก็หวังว่าจะถึงแล้วนะครับ เดี๋ยวพี่บอมก็จะสุ่ม แจกอยู่แล้วนะครับ แต่เรื่องนั้นเอาไว้ก่อน แต่เรื่องนี้นะครับก็เป็นการโหลดเซิร์ฟหรือว่าการลงทะเบียน ไม่จะเป็นการที่แบบว่าใครได้ไม่ได้อ่ะเดี๋ยวพี่บอมจะยกตัวอย่างให้ทั้งหมดเลยแล้วกันมาเดี๋ยวเราไปดูกันก่อนเลยทีละ step นะครับมาเดี๋ยวพี่บอมจะพูดงงนะครับเอาทีละ step เนาะโอเคไป โอเคนะฮะพี่บอมก็ได้เข้าลงเข้าลิงก์ไว้ละนะฮะ มาที่อันแรกก่อนก่อนนะครับมาทีละ step นะทุกคนอาจจะเห็นแบบพี่บอมมีเว็บสามเว็บใช่ไหมโอเคอันดับแรกนะครับก็อันนี้นะครับอันนี้คือพี่บอมไปดูข้อมูลมาละนะครับก็ใครที่ login นะครับแล้วไม่ได้หรือว่าได้แล้วโหลดใช่ไหมแล้วเข้าไม่ได้มันเป็น ปิดใช้งานชั่วคราวอ่ะเดี๋ยวจะอาจจะมีภาพประกอบเล็กๆน้อยๆนะครับ login ปุ๊บมัน อ่ายังไงอ่ะปิดปิดใช้งานชั่วคราวหรือว่าเปิดเร็วๆนี้อะไรอย่างเงี้ยครับก็ทุกคนดูดีๆนะครับใครที่ลงทะเบียนนะตามนี้นะครับวันที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบแปด ก็คือวันนี้ยี่สิบเจ็ดละนะฮะพรุ่งนี้ก็ยี่สิบแปดใช่ไหมก็เป็นวันสุดท้ายในการลงทะเบียนนะครับแล้วก็ถามว่าทำไมผมโหลดได้แล้วเล่นไม่ได้นะครับก็จะตอบคำถามตรงนี้เลยว่า มันไม่ได้ทุกคนนะครับคนที่ได้นะครับย้ำว่าคนที่ได้ คนที่ได้คือเขาจะส่งอีเมลและรหัสผ่านให้เข้าเล่นทาง Gmail ที่น้องๆลงทะเบียนไว้นะครับโอเคปะ อ่าที่เรากดเนี่ยล็อกอินเฟซปุ๊บแล้วเราก็ลงทะเบียนอย่างเงี้ยครับ เนี่ย แล้วเราก็ลงทะเบียนใส่ไอ้สามอย่างเมื่อกี้นะครับปุ๊บปุ๊บเสร็จใช่ไหมแบบอีเมลเบอร์โทร ชื่อเฟซอะไรเนี่ยอะไรประมาณนี้แหละครับอืมโอเคแล้วก็จะขึ้นให้เราโหลดแบบนี้เราโหลดเสร็จละปุ๊บมันจะเป็นไฟล์ยังไงพี่บอมนะครับมาเดี๋ยวดูหน้าหลักนี่ มันจะเป็นไฟล์อย่างนี้นะครับแล้วเราก็กดเข้าไปใช่ไหมเดี๋ยวให้ดูกันจ่าๆเลยนะครับอันนี้จะเป็นไฟล์ที่ทางเว็บเขาให้ เข้ามาแล้วก็โหลดใช่ไหมอ่านะครับเดี๋ยวจะดูกันแบบจ่าๆเลยนะครับพี่บอม ใช้เวลาตัดนิดหนึ่งนะอันนี้นะครับเพราะว่าเอ่อใช้เวลานิดหนึ่งแล้วก็อาจจะแบบพูดผิดพูดถูกก็ต้องขออภัยด้วยละกันนะครับ บอกเลยว่าเป็นแบบเออคนอยากเล่นจริงๆเนาะเพราะว่าเซิร์ฟเนี้ยแต่มันเล่นไม่ได้ทุกคนไงทุกคนต้องแบบเข้าใจด้วยนะครับไม่ได้ได้ทุกคนนะฮะนี่นะครับก็ล็อกอิน Facebook นะแบบนี้นะครับ เราก็ล็อกอินอะไรให้เรียบร้อยมาเดี๋ยวพี่บอมตัดภาพไปที่ล็อกอินนะฮะ โอเคกรอกรหัสเรียบร้อยนะฮะแล้วก็ดำเนินการต่อแบบนี้นะครับอันนี้คือคนที่ลงทะเบียนนะฮะ ปุ๊บแบบนี้นะครับเซิร์ฟเวอร์จะเปิดให้บริการเร็วๆนี้นะครับมา แล้วก็มาดูกันที่อันเดิมดีกว่ามาแบบนี้นะครับอันนี้คืออันแรกนะครับหวังว่าทุกคนจะเข้าใจนะอ่าคือแบบอันเนี้ยคือแบบถ้าใครแบบลงทะเบียนก็จะเข้าเล่นได้เลยแบบนี้เนาะแล้วก็อีกอันหนึ่งนะครับ Free Fire Max ถามว่ามันตัวเดียวกันไหมพี่บอมว่าตัวเดียวกันนั่นแหละนะครับนี่สำหรับคนที่ อ่าใครที่แบบว่า ลงทะเบียนแล้วก็มีไฟล์แบบนี้ส่งมาทาง อ่า Gmail นะครับก็สามารถโหลดแล้วก็เขาจะมีรหัสผ่านให้เลยแล้วก็เราก็โหลดแล้วก็ติดตั้งง่ายๆเลยนะครับการติดตั้งพี่บอมไม่ไม่สอนแล้วกันมีช่องอื่นสอนแล้วเยอะแล้วนะครับก็ง่ายมากเนาะติดตั้งให้เรียบร้อยแล้วก็เข้าไปเล่นได้เลยนะครับแบบนี้แหละก็คือคนที่เล่นได้จริงๆนะครับก็มีไม่เยอะนะครับคนที่เล่นได้เขาก็เลือกให้แบบเข้าไปเล่นแล้วก็ช่วยกันปรับปรับปรับแก้แบบในเกมแบบอันไหนมันบั๊กบ้างอันไหนมันแบบไม่ดีบ้างอะไรเงี้ยก็เขาแบบให้ไปทดลองเฉยๆเนาะอ่าประมาณนั้นนะครับทุกคนอันนี้เข้าใจตรงกันนะสำหรับเอ่อ ไฟล์นะครับไม่มีทุกคนนะครับไม่ได้ได้ทุกคนนะครับก็คนที่ได้ก็คือคนที่ลงทะเบียนแล้วก็มีสิทธิ์เข้าเล่นเซิร์ฟ beta หรือว่าเซิร์ฟอ่า Free Fire Max เนี่ยนะครับก็ตามนี้นะครับหวังว่าทุกคนจะเข้าใจนะเห็นแบบว่าเออมาแบบคอมเมนต์กันเยอะมากเฮ้ยพี่บอมผมโหลดได้แล้วแบบนี้โหลดได้ทุกคนนะครับตอนนี้คือโหลดได้ทุกคนเลยแต่เข้าไม่ได้นะครับย้ำนะแต่เข้าไม่ได้นะครับใครที่โหลดได้แล้วเข้าเล่นได้แล้วก็มี Gmail แจ้งมาทาง Gmail ตัวเอง รับรองว่าได้แน่นอนเพราะว่าจะมีทั้ง Gmail รหัสให้เราเล่นทดลองนะครับคือใครที่เล่นได้ตอนนี้คือจะมี Gmail ส่งมาที่ Gmail เรากรอกตอนที่ลงทะเบียนเข้าใจไหมครับอ่าประมาณนั้นเลยนะครับแล้วก็จะเอารหัสผ่านตรงนั้นมาใส่เล่นได้เลยนะครับอันนั้นคือได้จริงๆแต่ถ้าคนที่โหลดได้แล้วก็เข้าเล่นเหมือนพี่บอมเมื่อกี้นะครับก็แสดงว่าไม่มีสิทธิ์แล้วนะอ่าไม่มีสิทธิ์นะครับก็ถามว่า ลงทะเบียนยังทันไหมก็ทันนะครับมันเหลืออีกรอบหนึ่งก็คือวันที่สองใช่ไหมสองเมษาหรือเปล่าอ่าประมาณนั้นนะครับก็ต้องรอกันดูต่อไปนะครับรออีกรอบรอเซิร์ฟอีกรอบหนึ่งนะฮะเนาะก็กลับอยู่ได้เกมดีกว่านะครับอาจจะพูดง่ายหนึ่งง่ายนิดหนึ่งนะครับก็ตามนี้นะครับอ่ะสรุปอีกรอบหนึ่งนะครับก็ให้เข้าใจง่ายที่สุดนะครับก็ง่ายๆเลยถ้าคนที่ โหลดได้เล่นไม่ได้ก็คือหมดสิทธิ์นะครับโอเคป่ะแล้วก็อันที่สองคนที่ไปเช็คใน Gmail ก่อนอ่ะทุกคนเลยไปเช็คใน Gmail ตัวเองที่ลงทะเบียนนะครับที่บอมบอกไปในคลิปก่อนนะครับก็เช็คปุ๊บไม่มีอีเมลอะไรสักอย่างแสดงว่าไม่ได้เล่นนะครับแต่คนที่มี อีเมลเข้ามานะครับทาง จี เอ็ม ส่งมาก็รับรองว่าเล่นได้แน่นอนนะครับแล้วก็คลิกโหลดแค่นั้นเองติดตั้งเสร็จสมบูรณ์เข้าเล่นเกมได้แน่นอนนะครับอันนี้แหละก็คือได้จริงๆนะครับแล้วก็ใครที่แบบ เข้าได้จริงๆนะครับส่งรหัสมาให้พี่บอมได้นะครับก็ทางแฟนเพจเลยนะฮะพี่บอมจะเอามารีวิวนะครับเนาะก็อยากเอามารีวิวก็จะมีของตอบแทนให้เล็กๆน้อยๆนะครับผมเนาะก็ขอบคุณเป็นอย่างมากนะครับสำหรับการที่แบบเราโหลดเซิร์ฟเบต้าไม่ได้อะไรยังไงนะครับพี่บอมก็ต้องมาทำคลิปบอกนิดหนึ่งนะครับเพราะว่าพี่บอมไปพิมพ์ตอบทุกคนไม่ไหวจริงๆนะครับเอ่อสามร้อยกว่าคอมเมนต์นะฮะถามคล้ายๆกันเลยพี่บอมก็เลยมาทำคลิปบอกดีกว่านะครับสำหรับเซิร์ฟเบต้าหรือว่า Free Fire Max นะทุกคนก็สามารถไปอ่านเพิ่มเติมในเว็บที่พี่บอมแปะให้ก็ได้นะครับก็สามารถไปอ่านเพิ่มเติมได้หรือว่าถ้าฟังจบหวังว่าทุกคนจะเข้าใจนะฮะหรือว่าไม่เข้าใจก็ลองคอมเมนต์อีกมาอีกรอบหนึ่งนะครับลองคอมเมนต์มาพี่บอมอ่านทุกคนนะอ่าทุกคนนะครับเนาะแล้วก็สำหรับคลิปนี้มีประมาณนี้ผมหวังว่าจะมีประโยชน์สำหรับทุกคนนะฮะแล้วก็วันนี้เดี๋ยวเราดูกิจกรรมกันนิดหนึ่งนะครับว่ามีอะไรฟรีๆหรือเปล่าวันนี้นะฮะก็เขาบอกว่าซื้อหนึ่งฟรีสองนะครับสำหรับกิจกรรมท้ายคลิปนิดหนึ่งแล้วกันนะครับก็ตามนี้เลยนะครับก็เลือกซื้อหนึ่งอย่าง ทางด้านซ้าย หนึ่งอย่างนะครับอืม อย่างที่บอมเรื่องเนี้ยสามเก้าเก้าแล้วก็มาเลือกของฟรีอีกสองชิ้นนะครับชุดไอวอลแบบเนี้ยก็ได้ไปเลยนะครับก็ได้ไปเลยสามชิ้นในราคาสามเก้าเก้าแบบนี้นะฮะง่ายๆมากเลยนะฮะอ่ะเดี๋ยวพี่บอมเลือกให้ดู จึ๊กแบบนี้แล้วก็เลือกรับไอเทมฟรีสองอันเอ้าสุ่มเหรอไม่ได้เลือกนะครับเขาสุ่มให้ อ๋อเขาสุ่มให้ครับตามนี้นะฮะก็ได้มาแบบนี้เลยนะครับอืมโอเคอ่ะอย่างพี่บอมเลือกอีกอันหนึ่งอันนี้นะครับหนังสือแพนด้าปุ๊บ มันจะรับเลือกไอเทมฟรีอีกสองอันนะครับสุ่มสุ่มทุกคนจึ๊บ มันก็ได้อันสุดท้ายดิรองเท้าเนี่ยว่าแล้วนะครับ <laughs> ก็เอาง่ายๆคือเราต้องเหมาทั้งหมดนะครับพี่บอมคิดว่าอย่างนั้นนะครับน่าจะต้องเหมาทั้งหมดนะครับอ่านะฮะลองดูแล้วกันนะครับมันเลือกให้นะครับทุกคน ตามนี้เลยนะครับนี่เดี๋ยวเราไปดูคู่หูนิดนึงนะฮะ นี่นะครับก็ได้ skin มานะครับก็ ยังไม่ได้ตัวของเขาเลยแต่ได้ skin มาละนะครับ ตามนั้น ตามนั้นนะฮะแล้วก็ใน Lucky Royale ก็เพิ่มมาใช่ไหม ตามนี้นะครับ ก็ใครที่มีเพชรเยอะแนะนำให้ซื้อนะครับตัวละครก็ค่อนข้างที่จะ โอเคนะครับเป็นชุดเนาะโอเคอยู่นะอ่ะลองดูแล้วกันนะฮะโอเคสำหรับคลิปนี้หวังว่าทุกคนจะเข้าใจสำหรับเซิร์ฟเบต้าหรือว่าเซิร์ฟ Free Fire Max ให้มากขึ้นกว่านี้นะครับพี่บอมก็ต้องขอบคุณทุกคนมากนะครับที่ติดตามกันมาเนาะแล้วก็สำหรับเรื่องโค้ดเรื่องอ่า เซิร์ฟ beta นะครับหวังว่าทุกคนจะเข้าใจนะฮะมาอธิบายให้แบบชัดเจนนะพยายามจะชัดเจนให้มากขึ้นนะครับยังไงก็ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับสำหรับวันนี้มีประมาณนี้ครับผิดพลาดอะไรประการไหนก็ขออภัยด้วยนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแน่นอนนะผมสำหรับคลิปนี้มีประมาณนี้ครับอย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกดแชร์อย่าลืมกด Subscribe ให้ Tbom Channel ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับผมบ๊ายบายครับ